ในหมู่บ้านเล็กๆทางตอนเหนือของประเทศไทยหมู่บ้านที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกบางในยามเช้า และเสียงจักจั่นที่ดังระงมในยามค่ำคืนมีเรื่องเล่าที่ชาวบ้านต่างก็พูดถึงกันมานานหลายชั่วอายุคนบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่ริมป่าลึกบ้านไม้เก่าหลังนั้นไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะเชื่อกันว่ามีบางสิ่งอาศัยอยู่ที่นั่นบางคนบอกว่าเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่ตายอย่างอนาถเมื่อหลายสิบปีก่อนเสียงสะอื้นเบาๆมักดังออกมาจากในบ้านทุกคืนฝนตกในคืนหนึ่งมินนักศึกษาสาวจากกรุงเทพเดินทางมาที่หมู่บ้านนี้ เพื่อทำวิจัยเกี่ยวกับความเชื่อพื้นบ้านเธอได้ยินเรื่องราวของบ้านต้องสาปจากชาวบ้าน และเกิดความสนใจแม้ทุกคนจะเตือนเธอว่าอย่าเข้าไปยุ่งแต่ความอยากรู้อยากเห็นของเธอมีมากกว่าเสียงเตือนมินจึงตัดสินใจไปสำรวจในคืนถัดมาแสงไฟฉายของมินส่องไปทั่วบ้านไม้ที่เก่าแก่ฝุ่นจับหนากลิ่นอับของไม้เปียกโชยไปทั่วเธอก้าวเข้าไปอย่างระมัดระวัง แต่ในใจกลับเต้นแรงกว่าปกติบนโต๊ะไม้เก่ามีกรอบรูปหญิงสาวหน้าตาสวย แต่เศร้าใต้กรอบรูปมีจดหมายเก่าที่หมึกเลือนจางมินเปิดอ่าน และในนั้นมีถ้อยคำที่เขียนด้วยลายมือสั่นๆว่าอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวทันใดนั้นเสียงประตูไม้ด้านหลังดังเอียดเบาๆเหมือนมีใครผลักเข้ามามินหันกลับไปแต่ไม่เห็นใครเธอพยายามไม่หวาดกลัว และเดินต่อเข้าไปยังห้องในสุดที่นั่นมีโต๊ะเครื่องแป้งพร้อมกระจกบานใหญ่เก่าคร่ำคร่าฝุ่นจับหนาแน่นเธอใช้มือปัดกระจกเพื่อมองภาพสะท้อนแต่ในกระจกกลับมีใบหน้าของหญิงสาวอีกคนยืนอยู่ด้านหลังเธอผมยาวเปียกน้ำใบหน้าซีดและดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้ามินหันกลับไปทันที แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ลมหายใจของเธอเริ่มถี่ขึ้นเสียงฝนตกข้างนอกดังหนักกว่าเดิมบรรยากาศเต็มไปด้วยความเย็นเยือกเธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆข้างหูว่า เธอกลับมาแล้วเหรอ มินวิ่งออกจากบ้านโดยไม่หันกลับหลังจากคืนนั้นเธอมีไข้สูงและฝันซ้ำๆเกี่ยวกับหญิงสาวคนนั้นทุกคืนในฝันหญิงสาวร้องไห้ และยื่นมือมาหาเธอพร้อมพูดว่าช่วยฉันด้วยหลายวันต่อมามินได้รู้จากผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านว่าหญิงในรูปชื่อแม่ลิน เป็นหญิงสาวที่เคยรอคนรักซึ่งหายไปในป่าเธอฆ่าตัวตายเพราะความเสียใจ และตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครอยู่ในบ้านนั้นได้เกินสามวันทุกคนที่เข้าไปจะได้ยินเสียงร้องไห้และฝันถึงเธอมินจึงตัดสินใจกลับไปอีกครั้งในคืนสุดท้ายก่อนเดินทางกลับกรุงเทพเธอจุดธูปหน้าบ้าน และพูดเบาๆว่า แม่ลินฉันจะช่วยเธอให้หลุดพ้นจากนั้นสายลมเย็นก็พัดผ่านและเสียงสะอื้นค่อยๆจางหายไปเช้าวันรุ่งขึ้นหมอกหนาที่ปกคลุมบ้านนั้นมานานก็หายไปชาวบ้านต่างบอกกันว่า หลังคืนนั้นไม่เคยมีเสียงร้องไห้อีกเลย และบ้านไม้หลังนั้นดูอบอุ่นขึ้นราวกับมีใครได้พักสงบในที่สุด ในค่ำคืนหนึ่งของฤดูฝนหมู่บ้านริมแม่น้ำทางภาคอีสานของประเทศไทยถูกปกคลุม ด้วยความเงียบสงัดเสียงฝนโปรยปรายกระทบหลังคาสังกะสีดังเป็นจังหวะชวนหลอนท่ามกลางความมืดนั้นชาวบ้านต่างเล่าขานกันถึงเสียงร้องจากบึงเก่าเสียงที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากที่ใดแต่จะได้ยินเฉพาะคืนที่ฝนตกหนักที่สุดบางคนว่า เป็นเสียงของหญิงสาวที่เคยจมน้ำตายบางคนเชื่อว่าเป็นผีแม่บึง ที่คอยเรียกคนให้ลงไปในน้ำต้นชายหนุ่มวัยยี่สิบต้นๆไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เขากลับจากกรุงเทพมาพักที่บ้านเกิดหลังเรียนจบเขาได้ยินคนในหมู่บ้านพูดถึงเรื่องนี้ จึงรู้สึกอยากพิสูจน์เขาประกาศกับเพื่อนๆว่า เขาจะไปบึงนั้นในคืนฝนตกเพื่อพิสูจน์ให้รู้ว่าความจริงคืออะไร คืนนั้นฝนตกหนักฟ้าร้องเป็นระยะต้นถือไฟฉายและเดินฝ่าฝนไปยังบึงเขาหัวเราะกับตัวเองเมื่อคิดถึงคำเตือนของแม่ที่บอกว่า อย่าท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็นพอไปถึงเขาเห็นผิวน้ำสะท้อนแสงฟ้าแลบระยิบระยับทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงร้องแผ่วเบาละไม้เสียงหญิงสาวกำลังร้องให้ต้นหยุดนิ่งหัวใจเต้นแรงเสียงนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเหมือนมาจากกลางบึงเขาส่องไฟฉายไปเห็นเงาอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในน้ำเงานั้นดูเหมือนคนผมยาวดำขลับแต่เมื่อเขากระพริบตาอีกครั้งเงานั้นกลับหายไปเขาคิดว่าตัวเองตาฝาดแต่แล้วจู่ๆก็มีมือเย็นเฉียบคว้าข้อเท้าของเขาจากใต้น้ำเขาร้องลั่นพยายามดึงขากลับแต่แรงนั้นกลับรั้งแน่นขึ้นเรื่อยๆเขาล้มลงริมบึงร่างถูกลากเข้าไปครึ่งตัวเสียงร้องให้ดังขึ้นข้างหูอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวต้นดิ้นสุดแรงจนในที่สุดเขาหลุดออกมาได้เขาวิ่งหนีไม่คิดชีวิตกลับมาถึงบ้านด้วยสภาพเปียกปอนไปทั้งตัวแม่ของเขารีบสวดมนต์และจุดธูปหน้าหิ้งพระหลังจากนั้นเขาล้มป่วยนอนซมหลายวันทุกคืนเขาฝันเห็นหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ริมบึงผมยาวเปียกชื้น และสายตาเศร้าเธอมองมาที่เขาเหมือนขอความช่วยเหลือเมื่ออาการดีขึ้นต้นไปหาผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านเพื่อถามเรื่องนี้ผู้เฒ่าเล่าว่า เมื่อสี่สิบปีก่อนมีหญิงสาวชื่อสายใจ ที่รักชายคนหนึ่งแต่ถูกหักหลังเธอกระโดดน้ำตายที่บึงแห่งนี้และตั้งแต่นั้นมาก็มีคนได้ยินเสียงเธอร้องไห้ในคืนฝนตกทุกครั้งที่มีใครเข้าใกล้บึงในคืนเช่นนั้นมักจะถูกดึงลงน้ำเหมือนถูกเรียกให้ตามไปอยู่ด้วยต้นกลับไปที่บึงอีกครั้งในคืนสุดท้ายก่อนออกจากหมู่บ้านเขาวางดอกมะลิลงบนขอบบึงแล้วพูดเบาๆว่า ขอให้เธอได้ไปสู่ที่ดีอย่าอยู่กับความเศร้าอีกเลย ลมพัดผ่านอย่างอ่อนโยน และผิวน้ำที่เคยกระเพื่อมแรงกลับนิ่งสงบเสียงร้องจากบึงที่หลอกหลอนผู้คนมาหลายสิบปีก็ไม่เคยดังขึ้นอีกเลย ในยามค่ำคืนของหมู่บ้านบนภูเขาทางภาคเหนือมีสายหมอกหนาทึบลอยคลอเคลียเหนือยอดไม้และเสียงระฆังจากวัดเก่าดังขึ้นเป็นจังหวะคล้ายเรียกบางสิ่งบางอย่างให้ตื่นขึ้นหมู่บ้านนี้มีชื่อว่าบ้านปงเหนือ หมู่บ้านที่เต็มไปด้วยตำนานและความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณผู้คุ้มครองป่าชาวบ้านเชื่อว่าในป่าลึกมีเจ้าแม่ดอยคำวิญญาณหญิงผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องไม่ให้ใครทำลายป่า แต่หากใครลบหลู่หรือฝ่าฝืนข้อห้ามจะต้องพบจุดจบที่สยดสยอง พบชายหนุ่มจากในเมืองเดินทางมาที่หมู่บ้านนี้เพื่อทำสารคดีเกี่ยวกับความเชื่อพื้นบ้านเขาไม่เชื่อเรื่องวิญญาณเขามองว่าทุกอย่างเป็นเพียงเรื่องเล่าที่คนโบราณแต่งขึ้นเขาขออนุญาตชาวบ้านเข้าไปถ่ายทำในป่าแม้ผู้เฒ่าจะเตือนว่า อย่าเข้าไปเกินต้นไม้ใหญ่ที่มีผ้าสามสีผูกไว้แต่เขาก็ไม่สนใจ วันถัดมาพบและทีมงานสามคนเดินเข้าไปในป่าเส้นทางเริ่มมืดลงทั้งที่ยังไม่เย็นเสียงนกร้องขาดหายไปอย่างกระทันหันพวกเขาเจอต้นไม้ใหญ่ที่ผูกผ้าสามสีไว้ตามที่ผู้เฒ่าพูดพบหัวเราะเบาๆแล้ว เดินข้ามผ่านไปทันทีทั้งทีมตามหลังอย่างไม่เต็มใจไม่กี่นาทีต่อมาอากาศก็เย็นลงผิดปกติหมอกหนาปกคลุมรอบตัวเสียงเหมือนคนกระซิบดังอยู่ข้างหูแต่ไม่มีใครอยู่ใกล้ไฟฉายของพบเริ่มกระพริบเขาเห็นเงาร่างหญิงสาวในชุดผ้าซิ่นสีแดงยืนอยู่ห่างออกไปไม่กี่เมตรเธอยืนนิ่งไม่ไหวติงผมยาวสยายปิดหน้าคุณครับ เขาตะโกนออกไปแต่ร่างนั้นไม่ตอบมีเพียงเสียงลมพัดใบไม้ดังสู้ๆเขาก้าวเข้าไปใกล้ทันใดนั้นร่างหญิงสาวหายไปต่อหน้าต่อตาเหลือเพียงกลิ่นหอมของดอกไม้ป่าที่ลอยอยู่ในอากาศคืนนั้นพวกเขากางเต็นท์ในป่าตามแผนที่เตรียมไว้พบยังคงไม่เชื่อว่ามีสิ่งลึกลับจริงแต่กลางดึกเขาตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆเขาส่องไฟออกไปนอกเต็นท์เห็นรอยเท้าผู้หญิงเปียกน้ำลากยาวอยู่บนพื้นดินมุ่งตรงมาที่เต็นท์ของเขาเสียงร้องนั้นดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆจนเขารู้สึกถึงกลิ่นดินเปียกชื้น และดอกไม้หอมแรงเกินไปเขาค่อยๆเปิดซิปเต็นท์ออกแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นรุ่งเช้าทีมงานอีกสองคนหายไปเหลือเพียงกล้องที่ตกอยู่ข้างลำธารเมื่อเปิดดูภาพในกล้องมีภาพหญิงสาวในชุดผ้าซิ่นสีแดงปรากฏอยู่หลังพวกเขาทุกภาพแต่ไม่มีใครจำได้ว่าเคยเห็นเธอในตอนถ่ายจริงพบรีบเก็บของและกลับหมู่บ้านทันที เมื่อเขานำเรื่องไปเล่าให้ผู้เฒ่าฟังท่านเพียงส่ายหน้าและพูดว่า เจ้าแม่ดอยคำท่านไม่ชอบให้คนล่วงเกินพื้นที่ของท่านพบขอโทษและตั้งจิตอุทิศส่วนกุศลให้หญิงสาวในรูปนั้นหลังจากกลับไปกรุงเทพเขายังฝันถึงเธออยู่หลายคืนเห็นรอยยิ้มเศร้าๆของหญิงสาวที่ยืนอยู่ท่ามกลางหมอกแต่คราวนี้เธอค่อยๆหันหลังเดินหายไปในป่าลึกพร้อมเสียงกระซิบว่าขอบใจที่คืนความสงบให้ข้า ในเมืองเล็กๆทางภาคกลางของประเทศไทยมีตึกเก่าหลังหนึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำตึกนั้นเคยเป็นโรงแรมหรูเมื่อหลายสิบปีก่อนแต่หลังเกิดเหตุเพลิงไหม้ใหญ่ทุกคนในอาคารเสียชีวิตหมดไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ที่แห่งนั้นอีกเลยชาวบ้านเรียกมันว่าตึกต้องห้าม เพราะใครที่ย่างกรายเข้าไปมักกลับออกมาพร้อมความหวาดกลัวหรือบางคนก็ไม่กลับมาเลยนนท์ชายหนุ่มผู้เป็นนักถ่ายภาพแนวเหนือธรรมชาติได้ยินข่าวเรื่องนี้จากเพื่อนนักข่าวเขาอยากพิสูจน์ว่าคำเล่าลือเป็นเรื่องจริงหรือไม่เขาเตรียมกล้องอินฟราเรด และเครื่องบันทึกเสียงก่อนเดินทางไปยังตึกในคืนเดือนมืดบรรยากาศรอบตึกเงียบงันมีเพียงเสียงลมพัดผ่านผ้าม่านขาดขาดที่ปลิวไหวในหน้าต่างชั้นบน เมื่อก้าวเข้าไปในตึกเสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังสะท้อนราวกับมีใครเดินตามเขายกกล้องขึ้นถ่ายรูปไปเรื่อยๆแสงแฟลชว่าไปทั่วบางภาพเหมือนมีเงาคนยืนอยู่ด้านหลังเขาคิดว่าเป็นภาพหลอนจากแสงแต่เมื่อเปิดภาพในกล้องดูชัดๆเขาเห็นใบหน้าผู้หญิงคนหนึ่งจ้องกลับมาที่กล้องดวงตาเศร้า และเต็มไปด้วยควันไฟลอยอยู่รอบๆนนท์เดินขึ้นไปยังชั้นสองที่นั่นมีกลิ่นไหม้จางๆเหมือนเพิ่งเกิดไฟเมื่อไม่นานเขาได้ยินเสียงดนตรีคลอเบาๆจากชั้นบนเสียงนั้นเหมือนเพลงเก่าที่เคยเปิดในโรงแรมยุคก่อนเขาตามเสียงไปจนถึงห้องโถงใหญ่มีเปียโนเก่า ตั้งอยู่ตรงกลางฝุ่นหนากระเต็ม แต่คีย์เปียโนกลับขยับเองอย่างช้าๆเสียงโน้ตดังก้องในความมืดทันใดนั้นเงาหญิงสาวในชุดราตรีสีแดงปรากฏขึ้นกลางห้องผมยาวดำสนิทและใบหน้าขาวซีดเธอเดินช้าๆเข้ามาหาเขาดวงตาเปล่งประกายเหมือนสะท้อนเปลวไฟนนท์พยายามพูดออกมาคุณคือใคร แต่เสียงกลับแผ่วจนแทบไม่ได้ยินหญิงสาวยกมือแตะหน้าอกตัวเองเหมือนกำลังเจ็บปวดแล้วพูดเบาๆว่าฉันยังอยู่ที่นี่เพราะเขาไม่เคยกลับมาภาพเหตุการณ์ในอดีตฉายซ้อนขึ้นตรงหน้าเขาเห็นชายหญิงคู่หนึ่งกำลังเต้นรำในงานเลี้ยงก่อนที่ไฟจะลุกไหม้ไปทั่วตึกหญิงสาวพยายามหนี แต่ประตูกลับถูกล็อกจากด้านนอกเธอถูกไฟคลอกตายต่อหน้าผู้คนที่แตกตื่นวิญญาณของเธอ จึงยังคงวงเวียนอยู่ที่นี่รอคนรักที่สัญญาว่าจะกลับมาพาเธอไป นนท์รู้สึกน้ำตาคลอเขาวางดอกกุหลาบสีแดงลงบนเปียโนและพูดเบาๆว่า เขาอาจไม่ได้กลับมาแต่ผมจะช่วยให้คุณไปต่อได้ทันใดนั้นแสงจากเปียโนสว่างวาบขึ้นทั่วห้องร่างของหญิงสาวค่อยๆจางหายไปพร้อมรอยยิ้มสงบเสียงดนตรีเงียบลงเหลือเพียงความเงียบสงัดที่อบอุ่นอย่างประหลาดเช้าวันต่อมานนท์กลับมาดูภาพในกล้องอีกครั้งทุกภาพที่ถ่ายในตึกไม่มีร่องรอยของเงาใดๆอีกเลยเหมือนสิ่งที่เขาพบในคืนนั้นไม่เคยเกิดขึ้นแต่ในภาพสุดท้ายเขาพบดอกกุหลาบสีแดงที่ยังวางอยู่บนเปียโน พร้อมคำจารึกเก่าๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ขอบคุณที่ปลดปล่อยฉัน ในหมู่บ้านเงียบสงบแห่งหนึ่งริมชายฝั่งทะเลภาคใต้ของประเทศไทย มีบ้านไม้เก่าหลังหนึ่งที่ถูกปล่อยทิ้งร้างอยู่บนเนินเขาเหนือชายหาดชาวบ้านเรียกที่นั่นว่าบ้านลมทะเล เพราะทุกคืนจะได้ยินเสียงลมหวีดหวิวราวกับมีคนร้องไห้หลายคนบอกว่าเสียงนั้นคือวิญญาณของหญิงสาวที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นเมื่อหลายสิบปีก่อนเธอชื่อแม่ดาวภรรยาของชาวประมงผู้หนึ่งซึ่งหายสาบสูญไปกลางทะเลในคืนพายุใหญ่แก้วนักเขียนนิยายหนุ่มจากกรุงเทพเดินทางมาที่หมู่บ้านนี้ เพื่อหาบรรยากาศสำหรับแต่งเรื่องแนวลึกลับเขาได้ยินตำนานของบ้านลมทะเลจากเด็กในหมู่บ้าน จึงเกิดความสนใจ และตั้งใจจะไปพักค้างที่นั่นแม้ผู้ใหญ่บ้านจะเตือนว่า อย่าอยู่ที่นั่นตอนพระจันทร์เต็มดวงแต่เขาคิดว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าขู่คนขี้กลัวคืนนั้นแสงจันทร์สะท้อนคลื่นทะเลระยิบระยับเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างไม้เก่าดังเอียดเอียดแก้วจุดตะเกียง และนั่งเขียนต้นฉบับอยู่ที่โต๊ะกลางห้องเขารู้สึกถึงกลิ่นหอมของดอกจำปีลอยมากับลมทั้งที่รอบบ้านไม่มีต้นจำปีเลยเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินอยู่ชั้นบนเขาคิดว่าเป็นหนู แต่เมื่อเงยหน้ามองขึ้นไปเขาเห็นเงาของหญิงสาวผมยาวสยายยืนอยู่ตรงระเบียงดวงจันทร์ส่องให้เห็นเพียงครึ่งใบหน้าที่ซีดขาวแก้วรีบหยิบไฟฉายแล้วขึ้นไปดูแต่บนระเบียงกลับว่างเปล่ามีเพียงพัดลมเก่าที่หมุนเองอย่างช้าๆทั้งที่ไม่ได้เสียบปลั๊กเขาพยายามทำใจให้สงบ และกลับลงมาทว่าเสียงผู้หญิงร้องไห้แผ่วเบาก็ดังขึ้นจากข้างหลังเขาหันกลับไปเห็นหญิงสาวในชุดผ้าถุงสีขาวยืนอยู่ตรงมุมห้องน้ำตาไหลอาบแก้มเธอมองเขา และพูดเสียงเบา เขาไม่กลับมาใช่ไหมแก้วพูดไม่ออกได้แต่ยืนนิ่งร่างของหญิงสาวค่อยๆจางหายไปพร้อมลมเย็นที่พัดผ่านเขารู้สึกหนาวเยือกไปถึงกระดูกคืนนั้นเขาไม่ได้นอน และได้ยินเสียงคลื่นกระแทกฝั่งแรงกว่าปกติเหมือนทะเลกำลังโกรธวันต่อมาเขาไปถามผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านได้ความว่าแม่ดาวเคยรอสามีที่ออกเรือในคืนพายุใหญ่ เธอจุดตะเกียงรออยู่ที่ระเบียงจนถึงรุ่งสาง แต่เรือของสามีไม่เคยกลับมาอีกเลยเธอรออยู่ทุกคืนจนหัวใจหยุดเต้นในคืนพระจันทร์เต็มดวงชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของเธอยังคงรอคนรักอยู่ที่บ้านหลังนั้นคืนนั้นแก้วกลับไปอีกครั้งเขาวางดอกจำปีหนึ่งดอกบนระเบียงและพูดเบาๆว่า แม่ดาว เขาอาจไม่กลับมาแต่เธอไม่ต้องรออีกแล้ว ทันใดนั้นลมแรงพัดผ่านจนตะเกียงดับเสียงคลื่นสงบลงเหมือนทะเลได้พักเงาของหญิงสาวปรากฏขึ้นอีกครั้งในแสงจันทร์เธอยิ้มบางๆก่อนจะค่อยๆละลายหายไปพร้อมสายลมรุ่งเช้าแก้วตื่นขึ้นมาและพบว่ากลิ่นจำปียังคงอบอวลอยู่ในบ้านแต่เสียงร้องไห้ที่เคยดังทุกคืนเงียบหายไปบ้านลมทะเลกลับเงียบสงบเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีชาวบ้านบอกกันว่าแม่ดาวคงได้ไปพบคนรักของเธอแล้วในที่ที่ไม่มีพายุอีกต่อไป ในหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาภาคเหนือของประเทศไทยมีตำนานเล่าขานกันมานานเกี่ยวกับสะพานผีผ่านสะพานไม้เก่าที่ทอดข้ามลำธารสายเล็ก ซึ่งเชื่อมระหว่างหมู่บ้านกับป่าลึกไม่มีใครกล้าข้ามในเวลากลางคืน เพราะมีเรื่องเล่าว่าทุกครั้งที่มีคนข้ามตอนเที่ยงคืนมักได้ยินเสียงฝีเท้าอีกคู่เดินตามอยู่ข้างหลังและบางคนก็หายตัวไปโดยไร้ร่องรอย ลินหญิงสาววัย ยี่สิบสอง ปีเป็นลูกหลานของคนในหมู่บ้านเธอเพิ่งกลับจากกรุงเทพเพื่อดูแลยายที่ป่วยระหว่างอยู่ที่นั่นเธอได้ยินเด็กๆพูดถึงสะพานผีผ่านด้วยความกลัวแต่ลินกลับคิดว่าคงเป็นแค่เรื่องแต่งให้เด็กไม่ออกไปเล่นตอนดึกคืนหนึ่งเมื่อยายของเธออาการทรุดหนัก และหมอตำบลอยู่ฝั่งอีกด้านของลำธารเธอ จึงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องข้ามสะพานนั้นในเวลากลางคืนฝนโปรยลงบางๆกลิ่นดินเปียกลอยขึ้นมาจากพื้นลินถือไฟฉายส่องทางขณะเดินขึ้นสะพานเสียงไม้แผ่นเก่ากระรอบแกรบใต้ฝ่าเท้าดังขึ้นตามจังหวะก้าวเธอเดินเร็วขึ้นด้วยหัวใจที่เต้นแรงแต่จู่ๆเสียงฝีเท้าอีกคู่ดังขึ้นจากด้านหลังเธอหยุดเดิน และเสียงนั้นก็หยุดเช่นกันเมื่อหันกลับไปมองก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนอกจากหมอกหนาที่ปกคลุมสะพานเธอสูดหายใจลึกแล้วเดินต่อแต่เสียงฝีเท้ากลับดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้ขึ้นกว่าเดิมลินพยายามวิ่งแต่จู่ๆไฟฉายก็ดับเธอได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆข้างหูว่า ช่วยฉันด้วย ความเย็นเยือกแล่นไปทั่วร่างเธอหันขวับไปเห็นเงาหญิงสาวในชุดขาวเปียกชื้นยืนอยู่กลางสะพานผมยาวปิดหน้าน้ำหยดจากปลายผมลงพื้นไม้ทีละหยดลินพูดเสียงสั่นคุณต้องการอะไรหญิงสาวเงยหน้าขึ้นช้าๆเผยให้เห็นใบหน้าซีดขาว และดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าทันใดนั้นภาพเหตุการณ์บางอย่างผุดขึ้นในหัวของลิน หญิงสาวคนนี้เคยเป็นเจ้าสาวที่จมน้ำตายใต้สะพานในวันแต่งงานเพราะเจ้าบ่าวของเธอหนีไปกับหญิงอื่นเธอผูกคอตายด้วยผ้าคลุมหน้า และร่างตกลงไปในลำธารตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาวิญญาณของเธอยังคงวงเวียนอยู่เพราะความเสียใจและความรักที่ไม่สมหวัง ลินรวบรวมความกล้าและพูดเสียงเบา เธอไม่ต้องรอเขาอีกแล้วเขาไม่ได้กลับมาหญิงสาวนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มบางๆน้ำตาไหลช้าๆแล้วร่างของเธอก็จางหายไปพร้อมสายหมอกที่ค่อยๆละลายเมื่อไฟฉายกลับมาติดอีกครั้งลินพบว่าตัวเองยืนอยู่ปลายสะพานฝั่งตรงข้ามเธอรีบไปเรียกหมอ และช่วยยายไว้ได้ทันหลังจากคืนนั้นชาวบ้านไม่มีใครได้ยินเสียงฝีเท้าบนสะพานอีกเลยบางคนบอกว่ากลางคืนมีเพียงกลิ่นดอกไม้หอมจางๆลอยมาตามลมเหมือนเจ้าสาวผู้น่าสงสารได้จากไปอย่างสงบในที่สุดในจังหวัดทางภาคอีสานของประเทศไทยมีหมู่บ้านหนึ่งชื่อว่าบ้านหนองผือ ที่ถูกล้อมรอบด้วยทุ่งนาและป่าไม้หนาทึบผู้เฒ่าผู้แก่เล่ากันว่าในป่าลึกด้านหลังหมู่บ้านนั้นมีศาลเจ้าแม่คำแพง ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ในเวลากลางคืน เพราะเชื่อว่าผู้ใดล่วงเกินหรือพูดจาหยาบคายจะถูกคำสาปให้พบกับเคราะห์ร้ายอย่างไม่อาจหลีกหนีได้ต้นชายหนุ่มวัย ยี่สิบหก ปีเพิ่งย้ายกลับมาบ้านหลังจากไปทำงานในเมืองเขาไม่เชื่อเรื่องลึกลับพวกนี้วันหนึ่งเขา และเพื่อนอีกสองคนเมาเหล้าและท้าทายกันว่า จะเข้าไปในศาลเจ้าแม่ตอนเที่ยงคืนเพื่อพิสูจน์ความจริงพวกเขานำไฟฉาย และธูปสามดอกติดตัวไปเสียงจิ้งหรีด และลมที่พัดผ่านต้นไม้ดังสั่นราวกับคำเตือนแต่ไม่มีใครฟังเมื่อเดินเข้าไปถึงบริเวณศาลเสาไม้เก่าขึ้นราและมีผ้าสามสีพันไว้จนซี่จังต้นหัวเราะแค่ศาลเก่าธรรมดาเองไม่มีอะไรน่ากลัว เขาพูดพร้อมหยิบผ้าสามสีออกมาแล้วโยนลงพื้นทันทีเสียงลมเงียบลงกระทันหันโลกทั้งใบเหมือนหยุดนิ่งเพื่อนทั้งสองคนมองหน้ากันด้วยความกลัวจู่ๆธูปในมือของต้นติดไฟขึ้นเองโดยไม่มีใครจุดกลิ่นไม่แรงจนแสบจมูกเสียงผู้หญิงแผ่วเบาดังขึ้นจากในศาล เจ้ากล้ามากที่มาลบหลู่ข้าทุกคนหันมองเห็นเงาหญิงสาวในชุดไทยสีแดงเลือดผมยาวดำสนิทดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธเธอก้าวออกมาจากศาลช้าๆแต่เท้าที่เหยียบพื้นไม่ทิ้งรอยใดไว้เลยเพื่อนทั้งสองตกใจจนวิ่งหนีออกจากป่าแต่ต้นยืนตัวแข็งเขาพยายามขอโทษแต่เสียงไม่ออกจากปากหญิงสาวค่อยๆเอื้อมมือมาจับหน้าของเขาความเย็นเฉียบแล่นผ่านผิวกาย จงจำไว้ว่าความเคารพคือสิ่งที่มนุษย์ลืมไปนานแล้ว เสียงเธอแผ่วเบาก่อนร่างนั้นจะหายไปในอากาศรุ่งเช้าชาวบ้านพบต้นหมดสติอยู่หน้าศาลใบหน้าเขาซีดขาว และมีรอยนิ้วมือสีแดงอยู่ตรงแก้มเขาฟื้นขึ้นมาแต่พูดไม่ได้อีกเลยตั้งแต่นั้นมาเขาใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านอย่างเงียบงันไม่กล้าเข้าใกล้ป่าอีกหลังจากเหตุการณ์นั้นศาลเจ้าแม่คำแพงถูกซ่อมแซมใหม่ชาวบ้านมาทำพิธีขอขมาและถวายเครื่องเซ่นทุกปีไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อเจ้าแม่ โดยไม่เคารพอีกเลยบางคืนผู้คนที่เดินผ่านป่าจะเห็นเงาหญิงสาวในชุดแดงยืนอยู่หน้าศาลยิ้มบางๆเหมือนเตือนให้มนุษย์อย่าลืม ความศรัทธาที่หล่อเลี้ยงวิญญาณของตนเองณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายมีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับบ่อน้ำต้องห้าม ที่ตั้งอยู่หลังวัดเก่าแก่กลางป่าบ่อน้ำนี้มีน้ำใสจนเห็นเงาตัวเองได้ชัดราวกระจกแต่ชาวบ้านเชื่อว่าห้ามมองเงาตัวเองในบ่อน้ำหลังเที่ยงคืนเพราะวิญญาณในน้ำจะดึงร่างลงไปแทน เมย์หญิงสาววัย ยี่สิบ ปีเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยที่กลับมาบ้านช่วงปิดเทอมเธอชอบถ่ายภาพสถานที่เก่าๆ เพื่อทำโปรเจกต์เกี่ยวกับตำนานพื้นบ้านวันหนึ่งเธอได้ยินยายพูดถึงบ่อน้ำต้องห้าม และเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่หายตัวไปหลังจากไปดูเงาตัวเองในบ่อเมื่อหลายสิบปีก่อนเมย์รู้สึกท้าทายและอยากพิสูจน์ความจริงคืนต่อมาเธอถือกล้องและไฟฉายเดินไปยังวัดเก่าคนเดียวเสียงลมพัดผ่านใบไม้ และเสียงระฆังเก่าที่ลั่นเบาๆทำให้บรรยากาศยิ่งวังเวงเมื่อถึงบ่อน้ำเธอส่องไฟลงไปน้ำยังใสสะอาดสะท้อนภาพดวงจันทร์บนผิวน้ำเมย์ยิ้มแล้วหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายแต่จู่ๆเธอเห็นเงาอีกเงาหนึ่งในบ่อมันเหมือนตัวเธอทุกอย่างยกเว้นดวงตาที่เป็นสีดำสนิทเธอหันซ้ายหันขวาไม่มีใครอยู่เลยเมย์จ้องลงไปอีกครั้งเงาในบ่อกลับยิ้ม ให้เธออย่างเย็นชาจากนั้นเงาก็ขยับ โดยที่เมย์ไม่ได้ขยับตามมือของเงาค่อยๆยื่นขึ้นมาจากผิวน้ำราวกับต้องการจะจับเธอเมย์ตกใจจนกล้องร่วงน้ำกระเซ็นใส่หน้าเธอเธอพยายามถอยหนีแต่เท้ากลับลื่นล้มและศีรษะกระแทกพื้นเช้าวันต่อมาพระในวัดพบกล้องถ่ายรูปของเมย์ตกอยู่ข้างบ่อน้ำแต่ไม่มีใครพบร่างของเธอเลยเมื่อเปิดกล้องดูภาพสุดท้ายที่ถ่ายไว้ไม่ใช่ภาพของบ่อน้ำหากแต่เป็นภาพใบหน้าของเมย์เองที่ยิ้มมองกล้องดวงตาดำสนิทเหมือนในตำนานหลังจากนั้นชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นสิ่งประหลาดทุกคืนวันพระจะมีหญิงสาวคนหนึ่งในชุดขาวนั่งอยู่ริมบ่อน้ำมองลงไปในน้ำเงียบๆหากมีใครเดินเข้าไปใกล้จะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆว่าสวยไหม เงาของฉัน แล้วเธอก็จะหายไปพร้อมเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆจนทุกวันนี้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ่อน้ำหลังพระอาทิตย์ตกอีกเลยบางคนว่าถ้าเผลอส่องเงาตัวเองในน้ำตอนกลางคืนเงานั้นอาจจะไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป ในอำเภอเล็กๆของจังหวัดนครราชสีมามีตำนานหนึ่งที่คนในพื้นที่พูดถึงด้วยเสียงกระซิบ โรงเรียนร้างบ้านห้วยผาโรงเรียนไม้เก่าที่ถูกปิดมานานกว่าสามสิบปีหลังเกิดเหตุไฟไหม้กลางดึก ซึ่งฆ่าชีวิตเด็กนักเรียนไปเกือบทั้งชั้นเรียนตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้เพราะเชื่อว่าเสียงหัวเราะและเสียงร้องไห้ของเด็กๆยังดังอยู่ในความมืดการนักถ่ายสารคดีหนุ่มที่ชอบเรื่องลึกลับได้ยินข่าวนี้จากเพื่อนนักข่าวเขาตัดสินใจเดินทางไปถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับสถานที่หลอนทั่วประเทศ และโรงเรียนบ้านห้วยผา คือหนึ่งในจุดหมายสำคัญเขามาถึงที่นั่นตอนเย็นอาคารไม้สองชั้นที่ทรุดโทรม ตั้งอยู่ท่ามกลางหญ้าสูงๆหน้าต่างแตกกระจายผนังเต็มไปด้วยรอยไหม้เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าการตั้งกล้อง และเริ่มบันทึกเสียงเขาเดินเข้าไปในอาคารห้องเรียนเต็มไปด้วยโต๊ะเรียนที่ไม่ครึ่งหนึ่งกลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นควันจางๆยังคงหลงเหลืออยู่เขาเริ่มสัมภาษณ์ตัวเองหน้ากล้อง ที่นี่คือโรงเรียนที่ไฟไหม้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ว่ากันว่าเด็กๆยังไม่ไปไหนขณะพูดเสียงลูกบอลกลิ้งมาจากอีกห้องหนึ่งการหยุดพูดทันทีเขาส่องไฟฉายไปเห็นลูกบอลสีแดงเก่ากลิ้งมาหยุดที่เท้าเขาเสียงเด็กหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากด้านหลังเขาหันกลับไปไม่มีใครอยู่แต่เงาเล็กๆหลายเงาปรากฏอยู่บนผนังทั้งที่ไม่มีแสงจากด้านนั้นกล้องที่ตั้งไว้เองเริ่มขยับช้าๆราวกับมีคนจับขาตั้งอยู่การรู้สึกหนาวว่าไปทั้งตัวเสียงเด็กพูดขึ้นมาแผ่วเบา คุณมาช่วยเราหรือเปล่า เสียงนั้นเศร้าและสั่นเครือเขารีบพูดฉันไม่ได้มาทำร้ายฉันแค่มาบันทึกเรื่องของพวกเธอทันใดนั้นแสงไฟฉายดับลงความมืดปกคลุมทั่วทั้งห้องเสียงร้องไห้ของเด็กหลายคนดังขึ้นรอบตัวเมื่อแสงกลับมาอีกครั้งเขาพบว่าตัวเองยืนอยู่หน้าประตูโรงเรียนขาตั้งกล้องหักครึ่งกล้องถ่ายหายไปเขารีบวิ่งออกจากที่นั่นโดยไม่หันกลับมาเลย วันรุ่งขึ้นเขากลับมาที่หมู่บ้าน และเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผู้ใหญ่บ้านฟังแต่ชายชราเพียงส่ายหน้าและพูดว่าลูกบอลสีแดงนั่นมันเป็นของเด็กคนหนึ่งที่เสียชีวิตในคืนนั้นเธอมักเล่นมันก่อนนอนทุกวันคืนนั้นการเปิดกล้องสำรองที่ติดไว้ในกระเป๋าอย่างสั่นมือเขาพบคลิปสุดท้ายที่ถ่ายได้ภาพเป็นห้องเรียนที่มืดมิด และมีเด็กหลายคนในชุดนักเรียนยืนอยู่เรียงแถวยิ้มให้กล้องแล้วเสียงหนึ่งพูดเบาๆว่า ตอนนี้พวกเรามีเพื่อนเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้ว จากนั้นภาพก็ดับลงทันที ในจังหวัดพัทลุงทางภาคใต้ของประเทศไทยมีเรื่องเล่าขานที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อเสียงดัง คฤหาสน์จันทรา บ้านเก่าแก่ของตระกูลเศรษฐีที่ร่ำรวยจากการทำเหมืองดีบุก เมื่อเกือบร้อยปีก่อนบ้านหลังนี้ เคยเป็นที่เลื่องลือในความงดงาม และความลึกลับ แต่ภายหลังกลับถูกทิ้งร้างไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะทุกคืนวันพระจะมีเสียงเปียโนดังออกมาจากห้องโถงทั้งที่ในบ้านไม่มีใครอยู่เลย นาทีชายหนุ่มนักประวัติศาสตร์เดินทางมาจังหวัดพัทลุง เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมเขาได้ยินเรื่องคฤหาสน์จันทรา และเกิดความสนใจอยากบันทึกภาพไว้วันหนึ่งเขาขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเข้าไปสำรวจคฤหาสน์หลังนั้นเพียงลำพัง ทันทีที่ก้าวเข้าไปในบ้านกลิ่นอับและฝุ่นคละคลุ้งไปทั่วเฟอร์นิเจอร์ไม้ถูกคลุมด้วยผ้าขาวเก่าๆพื้นยังคงสะท้อนเงาแม้เวลาผ่านไปหลายสิบปีบันไดไม้ค่อยๆส่งเสียงดังเอียดทุกครั้งที่เขาเหยียบขึ้นไปเมื่อมาถึงชั้นสองเขาเห็นห้องหนึ่งเปิดอยู่ภายในมีเปียโนสีดำตั้งอยู่กลางห้องฝุ่นหนาก็ทั่วแป้นแต่กลับมีกลีบดอกกุหลาบสดวางอยู่บนฝาเปียโนราวกับเพิ่งถูกวางไม่นาน นาทีรู้สึกขนลุกแต่ยังคงยกกล้องขึ้นถ่ายจู่ๆเปียโน ก็ดังขึ้นเองเสียงเพลงช้าๆเศร้าลึกสะท้อนก้องทั่วห้องเขาหันไปเห็นหญิงสาวในชุดลูกไม้สีขาวนั่งอยู่ที่หน้าเปียโน เธอมีผมยาวสีดำขลับผิวซีดราวแสงจันทร์นาทีพูดเบาๆคุณคือใครหญิงสาวหันมาช้าๆยิ้มบางๆแล้วพูดด้วยเสียงหวานปนเศร้า ฉันคือมณีจันทร์เจ้าของคฤหาสน์นี้เธอเล่าให้ฟังว่าในคืนวันแต่งงานเจ้าบ่าวของเธอหนีไปกับหญิงคนรักเก่าเธอ จึงเล่นเปียโนเพลงสุดท้ายแล้วใช้ริบบิ้นขาวรัดคอตัวเองที่หน้ากระจกทุกคืนวันพระเธอจะกลับมาเล่นเพลงนั้นเพื่อรอคนรักที่ไม่มีวันกลับมานาทีรู้สึกสงสารจึงพูดว่าคุณไม่ต้องรออีกแล้วเขาไปนานแล้ว หญิงสาวนิ่งไปชั่วครู่ก่อนน้ำตา จะรินลงบนแป้นเปียโนเสียงดนตรีค่อยๆเบาลงจนเหลือเพียงเสียงลมหายใจเบาๆแล้วร่างของเธอก็ค่อยๆจางหายไปเหลือเพียงกลิ่นดอกกุหลาบลอยอยู่ในอากาศรุ่งเช้าเมื่อทีกลับมาที่คฤหาสน์อีกครั้งเปียโนสี ดำยังอยู่แต่คราวนี้กลีบดอกกุหลาบแห้งกรอบไปหมดเขากลับมาที่กรุงเทพพร้อมเขียนบันทึกเรื่องนี้ไว้ในบทความชื่อเสียงเปียโนแห่งจันทรา แต่ทุกคืนหลังจากนั้นเขาจะได้ยินเสียงเพลงเดียวกันดังเบาๆจากห้องทำงานของเขาเหมือนใครบางคนยังคงเล่นอยู่ใต้แสงจันทร์นั้นไม่สิ้นสุด